โอเค วันนี้ผมจะมาทำอะไร วันนี้ผมจะมาสอน ลง mapปากั้วไล่ระดับ เดี๋ยวอย่างแรกก็ต้องเข้าไปที่ OMLab เลย OMLab ก็สามารถโหลดได้จาก Google Play Store ตรงนี้ ถ้าไม่มาอะไรก็เข้าไป OMLab เลยแล้วกัน เข้ามาแล้วให้เราพิมพ์ ID ผมก็พิมพ์ มันก็เจอ มันเป็นแบบที่ผมสร้างขึ้นมาเองก็ต้องพิมพ์ ID ผมเนาะ มันก็จะขึ้นเป็นลูกนี้ อันนี้คือ ID ประมาณนี้ แล้วเราก็กดไปที่โพสต์ นี่ จะมีปากั้วระดับอยู่ เรากดไปที่ กดไปที่รูปภาพอะ กดไปที่โพสต์ของโลกก็ได้ ก็จะเข้ามาหน้านี้เสร็จแล้ว กดดาวน์โหลดตรงนี้เลย สีอาจจะไม่ชัดอะ เปลี่ยนสี กดดาวน์โหลดตรงเนี้ย กดดาวน์โหลดตรงนี้ แล้วก็กดเข้าไปเลย มันก็จะปื๊ดปื๊ดปื๊ด บางเครื่องมันก็จะเด้งเข้า Minecraft เลย แต่บางเครื่องมันถามก่อน แล้วก็ถ้ามันขึ้น Minecraft เราก็กดเข้าไปใน Minecraft กดเข้าไปตรงนี้ แล้วกดเลย แล้วมันจะเด้งเข้ามาใน Minecraft ทีนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โลกก็จะมาอยู่ ก็รอโหลด Minecraft สักแป๊บหนึ่งก็ รอ ฉันรอเธออยู่ ได้แล้ว มันจะขึ้นอะไรสักอย่าง มันก็จะบอกว่าโลกจะมาอยู่ตรงนี้ โลกจะอยู่ตรงนี้ ก็จะกดเข้าไปเล่นเสร็จปุ๊บ อะไรก็เชิญเลย จะแบบว่าไป นี่ไหมคะที่จริง จะแบบอ่านอินเครดิตนิดๆหน่อยๆ อะไรก็เชิญเล่นเสร็จแล้วจะระเบิดแมปก็เชิญ โอเค ไป ก็ขอปิดคลิปลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ก็ไม่ได้ยากมากสำหรับการลงแมพปากั้วระดับ ก็วันนี้ก็ขอกลับปิดคลิปลงเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ล่ะ อย่าลืมกดติดตามด้วย อย่าลืมกดกระดิ่ง โอเคไหมโอเคไหมโอเคไหม แล้วก็อาจจะฝากไว้2ช่อง คือช่องตามนั้นแหละ ผมจะใส่ตัดต่อไว้นะ ไปแล้ว บาย